ทีมกรุ๊ปเผยพายุสามลูกจ่อเข้าไทยเตือนน้ำท่วมยาวถึงช่วงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมกรุ๊ปผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำเตือนคนไทยเตรียมรับมือพายุสามลูกจ่อพัดเข้าไทยบริเวณภาคอีสานภาคเหนือและภาคกลางและเฝ้าระวังน้ำท่วมปีนี้อาจท่วมต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำของไทย นายชวลิตจันทรรัตน์ประธานกรรมการบริหารบริษัททีมคอนซัลติ้งเอนจิเนียริ่งแอนด์แมเนจเมนต์จำกัดมหาชนหรือทีมกรุ๊ป วิเคราะห์สถานการณ์พายุที่จะเข้าประเทศไทยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเดือนตุลาคมนี้โดยระบุว่า มีการยืนยันตรงกัน จากสำนักวิเคราะห์ระดับนานาชาติของอเมริกาและญี่ปุ่นรวมถึงข้อมูลจากทีมกรุ๊ปเองพบพายุไลออนร็อกกำลังจะเข้าไทยโดยคาดการณ์ว่าจะมาถึงไทยประมาณวันที่ สิบถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ส่งผลให้มีฝนตกปานกลางถึงหนักมากในภาคอีสานและภาคอีสานตอนกลาง นอกจากนี้ยังตรวจพบพายุอีกสองลูกจ่อเข้าไทยตามมาอีกติดๆเมื่อรวมกับพายุไลออนร็อกทำให้ช่วงนี้ประเทศไทยต้องเตรียมรับมือพายุถึงสามลูกโดยผลกระทบที่เกิดจากพายุแต่ละลูกนั้น อาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังโดยจะท่วมขังนานไปถึงต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนรายละเอียดด้านพื้นที่ที่จะต้องเตรียมรับมือมีดังนี้ พายุไลออนร็อก สิงโตฮ่องกง เป็นพายุลูกที่สิบเจ็ดของปีนี้ก่อตัวขึ้นบริเวณชายฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์เคลื่อนที่พัดเข้าใกล้ตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์ทำให้มีฝนตกหนักในวันที่ ห้า ตุลาคมและจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่อนไปทางเหนือผ่านทะเลจีนใต้ คาดว่าจะทวีกำลังขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วพัดขึ้นฝั่งไปทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากที่บริเวณเกาะไหหลำประมาณวันที่ แปดถึงเก้า ตุลาคมแล้วอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันเคลื่อนตัวไปขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากที่กรุงฮานอยประมาณวันที่ สิบ ตุลาคม จากนั้นพายุจะเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศลาว ผลกระทบต่อประเทศไทย จะมีฝนตกหนักปานกลางถึงหนักในวันที่ สิบถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ในหลายพื้นที่ได้แก่นครพนมสกลนครบึงกาฬหนองคายอุดรธานีกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามและมีฝนตกปานกลาง ในพื้นที่ภาคอีสานทั้งภาคและมีฝนตกหนักเป็นหย่อมๆกระจายตัวอยู่ทางภาคอีสานด้วย โดยมีพื้นที่ที่เสี่ยงจะเกิดน้ำท่วมได้แก่ อำเภอนาว่า อำเภอศรีสงคราม อำเภอท่าอุเทน พื้นที่โดยรอบภูพาน อำเภอพรรณานิคม เมืองสกลนคร โคกศรีสุพรรณ อ่างเก็บน้ำน้ำอูน โพนพิสัย เมืองอุดรธานี อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พื้นที่สองตลิ่งลำน้ำชี ตั้งแต่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ไปจนถึงอำเภอเมืองยโสธร สอง พายุคมปาซุ หมู่ดาววงเวียนญี่ปุ่น พายุลูกที่สิบแปด ก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิก เป็นพายุลูกที่สิบแปดของปีนี้ เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตก คาดว่าจะทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมาก ในพื้นที่ตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์ ประมาณวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ แล้วเคลื่อนที่ไปทำให้ฝนตกหนัก ในตอนใต้ของจีน เหนือเกาะไหหลำ ประมาณวันที่ สิบสอง ตุลาคม ต้องติดตามให้ใกล้ชิดว่าพายุลูกนี้จะขึ้นฝั่งเวียดนามที่กรุงฮานอย หรือเมืองวิน หรือเมืองดานัง หรืออาจจะสลายตัวไป ประมาณวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ตุลาคมนี้ ผลกระทบต่อประเทศไทย มีโอกาสพบฝนปานกลาง กระจายตัวในวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ โดยมีฝนตกหนักเป็นบริเวณเล็กๆ เป็นหย่อมๆ กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ โดยมีพื้นที่ที่เสี่ยงจะเกิดน้ำท่วม ได้แก่ อำเภอนาว่า อำเภอศรีสงคราม อำเภอท่าอุเทน พื้นที่โดยรอบภูพาน อำเภอพรรณานิคม อำเภอเมืองสกลนคร อำเภอโคกศรีสุพรรณ อ่างเก็บน้ำน้ำอูน อำเภอโพนพิสัย อำเภอเมืองอุดรธานี อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พื้นที่ทั้งสองตลิ่งลำน้ำชี ตั้งแต่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ไปจนถึงอำเภอเมืองยโสธร พื้นที่ทั้งสองตลิ่งแม่น้ำมูล ตั้งแต่อำเภอพิมาย ไปถึงอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่สองตลิ่งลำน้ำป่าสัก ตั้งแต่อำเภอวิเชียรบุรี อ่างเก็บน้ำป่าสักชลสิทธิ์ ไปถึงอำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาม พายุดีเปรสชัน พายุลูกนี้ ประเทศญี่ปุ่นยังไม่ได้ตั้งชื่อ เป็นพายุลูกที่สิบเก้า ก่อตัวขึ้นในทะเลจีนใต้ คาดว่าจะไปทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมาก ในพื้นที่ตอนใต้ของเมืองดานัง ประเทศเวียดนาม ประมาณวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม แล้วเคลื่อนที่ไปทำให้ฝนตกหนัก ในตอนใต้ของประเทศลาว ต้องติดตามให้ใกล้ชิดว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวมาในทิศทางใดแน่ หรืออาจจะสลายตัวไป ประมาณวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ ผลกระทบต่อประเทศไทย ประเทศไทยมีโอกาสฝนตกปานกลาง กระจายตัวในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ อาจจะมีฝนตกหนัก เป็นบริเวณเล็กๆ เป็นหย่อมๆ กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ โดยมีพื้นที่ที่เสี่ยงจะเกิดน้ำท่วม เช่นเดียวกันกับพายุคมปาซุ คือ ได้แก่ อำเภอนาว่า อำเภอศรีสงคราม อำเภอท่าอุเทน พื้นที่โดยรอบภูพาน อำเภอพรรณานิคม อำเภอเมืองสกลนคร อำเภอโคกศรีสุพรรณ อ่างเก็บน้ำน้ำอูน อำเภอพลพิสัย อำเภอเมืองอุดรธานี อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พื้นที่ทั้งสองตลิ่งลำน้ำชี ตั้งแต่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ไปจนถึงอำเภอเมืองยโสธร พื้นที่ทั้งสองตลิ่งแม่น้ำมูล ตั้งแต่อำเภอพิมาย ไปถึงอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่ทั้งสองตลิ่งลำน้ำป่าสัก ตั้งแต่อำเภอวิเชียรบุรี อ่างเก็บน้ำป่าสักชลสิทธิ์ ไปถึงอำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยพื้นที่น้ำท่วมขังจะท่วมขังนานไปถึงต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์จึงจะคลี่คลาย